ค่ะถัดมาจะพูดถึงเรื่องของการใส่แท็กให้กับโพสต์ที่ท่านจะขึ้นนะคะเพื่อให้เกิดการค้นหาเนี่ยได้ง่าย นะคะก็มาที่ add new post ซะก่อน ก็ทำตามขั้นตอนเดิมนะคะสมมติในกรณีเป็นงานประชุมวิชาการCRDC 5นะคะของสาขา Food Science Tech ก็เอาเป็น test นะคะ แล้วก็เราก็ใส่ข้อความสักนิดหน่อยไม่ว่าจะเป็นข้อความ อาจจะ Copy มาจาก ที่อื่นหรือว่าพิมพ์เองก็แล้วแต่นะคะถัดมาก็ใส่ Category ให้กับโพสต์ของท่าน เช่นเป็นกิจกรรม FST หรือว่าข่าว FST นะคะหลังจากนั้นเนี่ยถ้าต้องการใส่แท็กเนี่ยให้ท่านมาที่ส่วนของ post tag ตรงนี้ นะคะในกรณีที่ใส่ post tag เนี่ยอาจจะเป็นแท็กที่มีอยู่แล้วก็ได้นะคะถ้าจะเลือกจากแท็กที่ใช้เยอะๆเนี่ยก็คลิกตรง choose from the most used tag นะคะตรงส่วนนี้ ก็จะเห็นได้ว่าก็จะมีแท็กต่างๆเนี่ยขึ้นมาท่านก็สามารถที่จะเลือกแท็ก ได้ง่ายนะคะอย่างเป็นของสาขา Food Science Tech ก็ขึ้น FST นะเป็นของ Food Science ก็ขึ้น Food Science ไปนะคะหรือว่าต้องการใส่แท็กเพิ่มเติม CRDC 5 ก็ใส่จาก ตรงส่วนช่องว่างนี้ได้โดยตรงเลยแล้วก็ใช้เครื่องหมายคอมมาเนี่ยคั่น นะคะสมมุติถ้าเราต้องการใส่แท็กที่ยังไม่มี พืชเขตร้อนและกึ่งร้อน ในกรณีที่แท็กมีอยู่แล้วเนี่ยเวลาท่านพิมพ์ชื่อ ที่เหมือนกันนะคะแท็กก็จะขึ้นมาให้เลือก คลิกได้ นะส่วนกรณีที่ยังไม่มีแท็กนั้นอยู่เนี่ย ถ้าเราไม่ได้สร้างแท็กในส่วนของเมนูด้านซ้ายตรงนี้ นะคะท่านก็สามารถที่จะสร้างแท็กใหม่ตรงนี้ได้โดยอัตโนมัติเลยนะคะได้ในส่วนของโพสต์นี้ได้เลย นะอย่างเช่นต้องการใช้4แท็กทั้งหมดนะคะท่านก็คลิก add post tag เข้าไป หลังจากนั้นก็ทำการ publish ก็จะเห็นได้ว่าในส่วนของโพสต์ที่ท่านขึ้นเนี่ย ก็จะมีแท็กเป็นคำต่างๆที่ได้ขึ้นไว้เมื่อกี้นี้นะคะก็เช็คได้จาก all post ตรงส่วนนี้นะคะอันนี้เป็นงาน CRDC 5 ที่เรา test ใส่ไปตะกี้นี้นะคะ Category อยู่กิจกรรม FST แล้วก็ข่าว FST ส่วนแท็กที่เราใช้ก็จะมี CRDC 5 Food Science FST พืชเขตร้อนและกึ่งร้อน ซึ่งตรงส่วนนี้แท็กที่ขึ้นเนี่ยที่เราสร้างจากข้างในโพสต์เนี่ยก็จะไปอยู่ตรงส่วนนี้ด้วย นะคะส่วนของ post tag ตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าถ้าเราเช็คดูนะคะ CRDC 5 ก็จะมาขึ้น ในส่วนของ post tag ตรงนี้ นะคะเช่นเดียวกันในกรณี ของ พืชเขตร้อนและกึ่งร้อน ก็จะเห็นได้ว่าก็จะมาขึ้นแท็กตรงนี้โดยอัตโนมัติเช่นกัน แล้วเมื่อกี้เรามีโพสต์ขึ้นไป1เรื่องนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องที่โพสต์แล้วก็ใช้แท็กพืชเขตร้อนและกึ่งร้อนก็จะมีอยู่1เรื่องเช่นเดียวกัน นะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างเรื่องของการ post tag แล้วก็ในการค้นหาเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้ แท็กตัวนี้ค้นหาจากหน้าเว็บไซต์ได้เลย ก็จะมีทำให้เกิดความสามารถในการที่จะค้นหาได้ง่ายขึ้น